ในคลิปนี้ผมมี add-on ที่น่าสนใจมาอีกแล้วครับ เป็น add-on ที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์และบอกเลยว่าเหมือนในคอมมาก ถ้าใครที่เคยดูพวก story ไดโนเสาร์ผ่านตากันมาบ้างแล้ว ผมว่า add-on ตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันเลยแหละ และต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยครับว่าข้อมูลของ add-on ตัวนี้เยอะมาก และถ้าเกิดผมอธิบายไปมีงงกันแน่นอน หรือจะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดผ่านเว็บโดยตรงได้ครับ และต่อจากนี้จะเป็นการยกตัวอย่างวิธีการเล่นแบบคร่าวๆครับ ย้ำนะแบบคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะเริ่มเลี้ยงไดโนเสาร์เราต้องมี pickaxe ตัวนี้ครับ pickaxe ตัวนี้จะมาพร้อมกับ add-on เอาไว้ขุดฟอสซิลโดยเฉพาะสามารถ craft ได้ที่โต๊ะ craft ได้เลยครับ และฟอสซิลหน้าตาก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่สามารถใช้ pickaxe ธรรมดาขุดได้ และเมื่อถ้าเราขุดออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็นบล็อกเลยครับ และเมื่อเราขุดมาได้จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยให้เราเอาฟอสซิลมาใส่ไว้ในเครื่องตัวนี้ครับ มันจะทำการสกัดจากบล็อกฟอสซิลกลายเป็นชิ้นส่วนของฟอสซิลครับ และเครื่องมือพวกนี้หาได้จากที่ไหน เราสามารถ craft ได้ที่โต๊ะบูปินตัวนี้เลยครับ และเจ้าโต๊ะบูปินตัวนี้ก็สามารถ craft ได้ที่โต๊ะ craft ธรรมดาได้เลยครับ กลับมาดูกันต่อครับ แล้วสมมติว่าเราสกัดฟอสซิลจากบล็อกเป็นชิ้นส่วนฟอสซิลได้แล้วเนี่ย ให้เราทำการ craft โต๊ะที่มีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาครับ เป็นโต๊ะที่เอาไว้ craft ฟอสซิลโดยเฉพาะ เราสามารถนำชิ้นส่วนฟอสซิลที่ได้จากเครื่องเมื่อกี้มา craft เป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่โต๊ะตัวนี้ได้เลยครับ สังเกตไหมครับว่าจะมีอยู่ 2 สีนั่นก็คือสีขาวและสีดำ ไอ้ฟอสซิลสีขาวเนี่ยเราสามารถฆ่าไดโนเสาร์เพื่อเอาฟอสซิลมาได้ครับ ส่วนฟอสซิลสีดำได้จากการนำบล็อกฟอสซิลไปสกัดจากเครื่องเมื่อกี้เลยครับ สมมติว่าผม craft ได้มา 1 ชิ้นจะเป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ สมมติว่าผม craft ได้ของไทรเซราทอปเมื่อเราเลือกฟอสซิลที่ craft ได้แล้วเนี่ย แล้วก็ไปเครื่องต่อไปกันเลยครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องสกัด DNA ออกจากฟอสซิลครับ และสิ่งที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือเข็มฉีดยาและหลอดแก้วเปล่าๆครับ ให้เราใส่ตามภาพที่เห็นเลยครับ จากนั้นให้รอสักครู่จนกว่าจะได้ DNA มาแบบนี้ครับ พอได้ DNA มาแล้วเนี่ย ให้เราไปที่เครื่องสกัดได้เลยครับ และสิ่งที่จำเป็นต่อการสกัดนั่นก็คือน้ำสะอาดครับ และวิธีทำน้ำสะอาดก็ทำตามนี้เลยครับ ให้เรานำขวดแก้วไปตักน้ำ จากนั้นให้เราไปที่เตาเผาและเอาน้ำไปเผาได้เลยครับ และเมื่อเราได้น้ำสะอาดมาแล้วเนี่ย ให้เรากลับไปที่โต๊ะสังเคราะห์และนำ DNA กับน้ำสะอาดลงไปไว้ในเครื่องครับ จากนั้นก็รอสักครู่จนกว่าจะได้ DNA ออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ ผมจะขอเรียกมันว่า DNA สะอาดแล้วกัน และเมื่อเราได้ DNA สะอาดมาแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะยากที่สุดแล้วแหละ นั่นก็คือการรวม DNA ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ แต่ในขั้นตอนนี้เราต้องดูด้วยว่าไดโนเสาร์ที่เรา craft ฟอสซิลมาตอนแรกมันเป็นไดโนเสาร์อะไร อย่างเช่น ผมได้เซราทอปมาใช่ไหมไอ้เจ้าเซราทอปเนี่ยมันต้องการส่วนผสมเลือดของกบที่เป็นกบแดงและกบเขตร้อน และอย่างที่ว่าไปไอ้เจ้ากบเนี่ยมันมีอยู่หลายสายพันธุ์ ดังนั้นเราควรดูให้ดีครับว่าไดโนเสาร์ที่เราได้มานั้นมันเป็นตัวอะไร แล้วใช้เลือดของกบสายพันธุ์ไหน และในไดโนเสาร์บางตัวจะใช้เลือดของ alligator หรือจระเข้นั่นเองครับ และจระเข้หาได้จาก biome ที่เป็นบึง โอเค ผมว่าทุกคนน่าจะงง เอาเป็นว่าข้อมูลในส่วนนี้ก็จะอยู่ในเว็บเดียวกันเลยครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูและศึกษากันเอาเองได้ แต่ถ้าจะให้ผมพูดถึงทั้งหมดเนี่ย ผมว่าไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อจากเมื่อกี้เลยครับ เมื่อเราได้เลือดตามที่ไดโนเสาร์เราต้องการแล้วเนี่ย ให้เรานำไปใส่เครื่องรวม DNA และเลือดที่ไดโนเสาร์ที่เราต้องการเนี่ยสามารถใส่ช่องไหนก็ได้ครับ จากนั้นก็รอสักพักจนกว่าจะได้ DNA ตัวใหม่ครับ พอได้ DNA ตัวใหม่จากการรวม DNA เราก็จะไปเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ และในขั้นตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะยากไม่แพ้กัน นั่นก็คือการฉีด DNA ลงไปในไข่ครับ ซึ่ง DNA ของไดโนเสาร์แต่ละตัวจะใช้ไข่คนละแบบกันเลยครับ และข้อมูลในขั้นตอนนี้ก็จะอยู่ในเว็บหน้าเดียวกันกับขั้นตอนที่แล้วเลยครับ และเมื่อเราได้ไข่ที่สามารถเข้ากันได้กับ DNA สิ่งที่เราต้องเตรียมอีกชิ้นนั่นก็คือเข็มฉีดยาครับ จากนั้นก็ให้เราใส่ในเครื่องฉีด DNA ได้เลยครับ ให้เราเรียงตามแบบในคลิปเลยครับ แล้วก็รอสักพักจนกว่าจะได้เป็นไข่ของไดโนเสาร์ครับ และเมื่อได้เป็นไข่มาแล้วเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนการฟักครับ และในขั้นตอนนี้ระยะเวลาการฟักก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีเป็นขั้นต่ำครับ หรือ 2-3 วันในเกมครับ และเมื่อเราได้ไข่มาแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนการเลี้ยงครับ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้สร้างคอกไว้ให้น้องครับ กันน้องเดินหนี จากนั้นให้นำไข่ที่ฟักมาวางไปเลยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นไดโนเสาร์ตัวน้อย เราสามารถ tame น้องได้ด้วยเมล็ดข้าวครับ หรือถ้าเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ สามารถใช้เนื้อสุก tame ได้ครับ เมื่อ tame น้องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอน้องโตครับ หรือถ้าใครอยากให้น้องโตเร็ว เราก็สามารถใช้เซรั่มที่เร่งการเจริญเติบโตของน้องได้ครับ และไอ้เจ้าเซรั่มตัวนี้สามารถ craft ได้ที่โต๊ะ craft ทั่วไปได้เลยครับ และถ้าเมื่อน้องโตเต็มที่เราก็จะสามารถใส่อานได้ครับ และวิธีใส่อานก็ให้เราถืออานไว้ แล้วกดไปที่ตัวน้องได้เลยครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองขี่น้องกันเลยครับ และอีกอย่างเราสามารถสั่งให้น้องนั่งหรือยืนได้ครับ และน้องจะไม่ติดตามเราครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ add-on ไดโนเสาร์ตัวนี้ นี่แค่สอนเล่นแบบคร่าวๆเองนะ และสำหรับ 2 เครื่องนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกัน มันเป็นเครื่องที่เอาไว้ฟักเทโรซอรัส นั่นก็คือไดโนเสาร์ตัวเดียวที่เป็นปลาใน add-on ตัวนี้ครับ และอย่างที่บอกไปถ้าใครงงก็สามารถศึกษาข้อมูลได้ในตัวเว็บเลยครับ เพราะว่าข้อมูลจริงๆของมันเนี่ยเยอะมาก ผมไม่สามารถอธิบายให้ฟังจนครบได้ เพราะว่าฟังก์ชันของ add-on ตัวนี้เยอะจริงๆ ดังนั้นทุกคนก็ลองโหลดไปเล่นดูครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลหรือแอนิเมชันเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็ระบบฟังก์ชันต่างๆ บอกเลยว่าครบเครื่อง แค่อาจจะสับสนนิดหน่อยเท่านั้นเอง โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ